เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield V วันนี้ก็น่าจะเห็นจากตัวหน้าปกแล้วนะครับ มีคนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าขอลูกโม่หน่อยครับ พิมพ์ดื้อๆเลยว่าขอลูกโม่หน่อย ไม่ได้มี challenge หรือว่าอะไรต่อท้าย เราก็จัดให้ได้นะฮะ ลูกโม่ในเกมนี้มีแค่ สอง กระบอกก็คือตัวโมเดลยี่สิบเจ็ด กับ Revolver โมเดลยี่สิบเจ็ดเนี่ยเราเคยทำรีวิวไปแล้วก่อนหน้าสามารถย้อนดูกันได้นะครับ แต่ตัว Revolver เนี่ยยังไม่เคยทำเลย แล้วก็จะมาจัดในวันนี้ ถามว่าแตกต่างอย่างไรกับตัวลูกโม่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ซึ่งก็คือหนึ่งอย่างที่มันสำคัญเลยคือ Rate of Fire ครับ เพราะตัวนี้ได้มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วน ยี่สิบเจ็ด เนี่ยได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยหก นะฮะ โอเค งั้นก็ไม่รอช้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปสู้ศึกกันเลย let's go ครับมาแล้วครับเข้าสู่สมรภูมิ Solomon นะครับ เดี๋ยวยังไงเบื้องต้นเนี่ยผมจะลองเอารถจี๊ปติด เอ ที ไปสังเกตการณ์ก่อนละกันนะฮะเพื่อดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม จากบริเวณบึงแห่งนี้ เอ้ย คลองคลอง ทางน้ำผ่านฮาชิว่า ฮาชิฮาชิอาศัยพื้นที่ B ใหญ่เลยครับ ต้องบอกว่าทางผ่านไป B โดนก่อนหลังสาหัสหนักมากเพราะเครื่องยนต์เนี่ยเจ๊งไปแล้วนะครับผม อาจจะ emergency repair ซ่อมหายไปฮะ ไม่เห็นแล้วครับ เพราะว่ามันปูสโมกอำพรางสายตาเข้าไปในป่าแล้วคุณผู้ชม การเคลื่อนไหวอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีวี่แววว่าจะมีสถานการณ์เคลื่อนไหวที่มากกว่านี้แล้วนะฮะ ทุกอย่างเงียบกริบเลยครับ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยรถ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  มีจิ๊บหนึ่งคันครับ ทะยานอยากออกมา นะ <laughs> เซอร์ไพรส์ เงียบเลย หลังจากจิ๊บแตกเนี่ย ทุกคนก็น่าจะหวาดกลัวนะครับ เฮ้ยในทัพ ชัดเลย <laughs> คือน่าจะตกใจ เอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เพิ่งจะเดินออกมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราทำ achievement กันดีกว่านะครับ ด้วยการไปล่าฮาชิกัน ก็น่าจะกลับไปซ่อมพื้นที่บริเวณ E ใช่ไหม จุด E มีจุดซ่อมอยู่นะครับ เดี๋ยวดูดิว่าจะสำเร็จหรือเปล่าในการล่าฮาชิครั้งนี้ ล่าสุดมันถอยไปในป่านะ นั่นครับยังยิงอยู่เลยอ่ะ โอ้โห ยิงสู้สินะ ได้ไปหนึ่งศพด้วยนะครับ ผมเป็นนักสคอร์ผม request เข้าพื้นที่ B ก่อนแล้วกัน ให้เพื่อนๆเนี่ยไปสังเกตการข้างหลังนะครับ ส่วนเราจะมาหลอยหน้า เสียงคมคามคมคามมาก เสียงจาก rocket ของเขานะครับ มาแล้วเครื่องยนต์ ควันดำปรากฏขึ้นนะครับ บาดเจ็บอยู่แล้วด้วย
Explosives ready here.
ลาก่อน <laughs> ฮาชิครับ แบบไม่รู้ตัว ก็ดีแล้วถ้ามันรู้ตัวเนี่ย เราก็จะไม่ทันกิน ยังไงล่ะ <laughs> เสียงหนึ่ง มากกว่าหนึ่ง เก็บไปสี่แบบติดต่อกันนะครับอ๋อโอเค เข้าใจแล้ว ทางซ้ายนะเพื่อนทางซ้าย ซ้าย เออ <laughs> การดักยิงนะครับ มาแล้วกองกำลังสัมพันธมิตรนะครับ มากรูเข้ามาหวัดดีครับนะได้มอร์ฟีนฟื้นขึ้นมาหนึ่งเฮือกคุณผู้ชมสังเกตจาก minimap นะครับ ตอนนี้เหมือนเป็นกองร้อยหนึ่งเนี่ย
Objective.
<laughs> อยู่กันนี่กันเต็มป่าเลยอย่างเฟี้ยวเออเราเข้าพื้นที่ E ไปคือปกติแล้วถ้าเป็นรีวิวปืนเนี่ยผมจะไม่ยึดพื้นที่นะฮะแต่อันนี้มันสถานการณ์บังคับนะครับเพราะว่าเราเหลือพื้นที่เกิดเพียงแค่ C ซึ่ง C ถูกยึดอยู่ด้วยแต่ถ้าไม่ยึดเนี่ยเกมมันจบไวเกินไปและต้องไปยึดใหม่แต่แรกนะฮะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอยืนช่วยเพื่อนยึดก่อนแล้วกัน เห็นมันบังคับนะครับมีคนเข้ามา ไม่นะเพื่อน แม่สาวฝรั่งเศสเนี่ยตายซะแล้ว โอเค ตื่นจากความตายก่อนครับ เรียบร้อยมีพื้นที่เกิดเพิ่มไหมครับไปดีต่อเลย
We must seize the objective here.
ส่วนผมผมจะลองฉีกไปพื้นที่ C ดูก่อน โอ้แต่เสียงทางขวานี่เกลียวกราวมากนะครับเอาเป็นว่าช่วยดีก่อนละกันมีคนวิ่งขึ้นเนินหนึ่งคนนะฮะ พี่ญี่ปุ่นเราเข้าไปแล้ว เฮ้ย แม่สาวสวยซามูไรครับใช้ spotting scope ส่องอยู่นะฮะ แม่หมอผ่าตัดเยอรมันครับตายไปแล้วพื้นที่ดีครับทางขวาเราเข้าเป็นสิบทางฝั่งซ้ายเราเข้ามาอีกสองนะครับผมก็หมายความว่าจุดเจอรังควานนะครับก็แปลว่าศัตรูเนี่ยจะต้องมาเกิดข้างหลังนั่นคือพื้นที่ถ้ำครับนี่ไง แผ่นเสาซะด้วย <laughs> ดีนะไม่ใช่ปืนกลให้เป็นปืนกลนี่เรานี่หน้าหงายไปแล้วนะเกือบหลับแต่กลับมาได้ครับยังรอดอยู่นั่นเองโอเค จุดเรายึดครองเสร็จสมบูรณ์ครับไปซีต่อเลยเอ้ย เฮ้ย
Keep your eyes open and take that objective.
พ่อคุมครับอดีตนักบินลูกวาฟเฟิลโอ้โหเรายิงอย่างแม่นยำอ่ะเพื่อเราวิ่งสาดไปตายไปสองครับผม แปลกๆนะแบบนี้ผมว่าเราอ้อมดีกว่าวะมันจะมีฝีมือฉกาจกันก็ได้นะฮะเป็นทหารผ่านศึกด้วยครับ <laughs> คือมันจะมีประวัติให้อ่านอยู่ตัวละครตัวนี้มันเป็นเหมือนอดีตนักบินที่ผ่านศึกมาจากสงครามอะไรแบบนี้นะฮะเป็นลูกฟาร์ฟด้วยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะข้างหน้าเราพี่ทอมครูซนี่ใส่เป็นคาตานะซามูไรนะครับเป็นดาราฮอลลีวูดไม่พออยากเป็นซามูไรด้วย <laughs> เวเทิร์นซามูไรเอาละผมขอฉีกไปซ้ายดีกว่าดูสถานการณ์ว่าศัตรูเนี่ยอาจจะไปกู้พื้นที่คืนนะครับเราจะได้มีโอกาสในการหลอยหลังได้นั่นเอง ปืนเราไม่เหมาะในการสู้ซึ่งซึ่งหน้านะฮะเราเน้นหลังไว้ก่อนครับ เพื่อความปลอดภัย แต่เงียบเกินไปอ่ะ ซีฝ่ายเราก็ยึดครองได้นะครับ ครึ่งทางของชัยชนะแล้ว อืมเอ้ยจะว่าไปนี่ผมก็ต้องเบรกการยิงบ้างนะครับนี่คือเซิร์ฟ Amazing มีโอกาสในการโดนแบนสูงมากนะฮะ หวาดกลัวหวาดกลัว อุ้ยเฮ้ย มืออะไรวะ ไม่รู้ <laughs> โคตรน่ากลัวเลยโอ้ยหุย คามิ คามิดิ ระเบิดเราพร้อมครับถ้ามีโอกาสเราสังหารมาได้แน่นอน มันไม่รู้ตัวเลยว่าเราส่องมันอยู่ โอกาสดีขอบคุณสโมกมาก
Charges set.
ไม่ตาย เรียบร้อยวู้ใสสะอาดมากครับยุทโธปกรณ์ที่มีเราใช้กันครบเลย โอเคเพื่อน ต้องกลับไป B ต่อสินะ เอ้ย D เออเออ D D ไหมล่ะ D ออกจากเซิร์ฟนี่ หลายคนคงถามว่าก็ในเซิร์ฟนั้นมีโอกาสในการโดนแบนออกจากห้องสูงเนี่ย และจะไปเล่นมันทำไมใช่ไหม ก็ตอบง่ายมากเลยครับ คือ มีโอกาสในการเจอแฮกเนียนน้อยมาก ไอ้เซิร์ฟที่เชื่อถือไม่ได้เนี่ย แฮกเนียนมันชอบแอบแฝงมา คือ community เนี่ยแฮกจ่งขึ้นน่าจะไม่ได้เจอแล้วหรอกนะครับ แต่เจอแฮกเนียนอ่ะเยอะ โอ้โห จุด D ไม่ปลอดภัย เสียงฝีเท้าเสียงคนตะโกนข้างหน้าเราอื้อเลยครับ เจอดาราฮอลลีวูดอีกแล้ว ตายซะ ทางฝั่งซ้ายมีคนวิ่งไปหนึ่งฮะ น่าจะบาดเจ็บจากอาการที่อาคารพัง อุ้ย ผมว่าข้างในพึ่มเลยว่ะ Panzer ยังไม่กล้าสู้เลยบอกถอยก่อนดีกว่าที่ในขาพังแล้ว <laughs> ใช่เพื่อน อันตรายมากข้างในอ่ะ เสียงเท้าทางฝั่งซ้าย อ๋อฝ่ายเราโอเค ขอบคุณเพื่อนเออ ที่ยิงไว้ให้ เลือดผมไม่พอสู้แล้วครับ รีขึ้นมาคงไม่เต็มห้าสิบอ่ะ อาจจะต้องไปเติมเลือดก่อน คือสัมสัมผัสได้เลยว่าสถานการณ์ห้องนี้มันตึงเครียดและก็ปวดร้าวมากนะแต่เราถือไพ่ได้เปรียบก่อนเพราะว่าเรามีถึงจะสี่พื้นที่แล้ว ศัตรูมีแค่หนึ่งพื้นที่คือ E นะครับ E E เข้าใจแล้วว่าพยายามยิงใส่ Panzer สี่แต่เราคือลูกหลงไงโอ้โห มีการเคลื่อนไหวครับเมื่อกี้มันเห็นเป็นแขนคนแวบๆไม่เกิด damage อาจจะอยู่หลังกำบังก็ได้ ว้าว ข้างในมีคนแน่นอนครับมุมมั่นใจเลยจริงๆไม่ถึง damage ฮะ เพื่อนตายสองศพเพื่อน tag บอก mark ขอบคุณมากเพื่อน ตายโอเคสหายขอบใจมากนายปลอดภัยแล้ว ว้าว ก็เหลือแค่ E จุดเดียวนะครับเพราะพื้นที่ D เคลียร์ <laughs> อะไรครับเนี่ย ตึงเครียดจัด ยิงเป้าบินหน่อยโชว์คนดูว่าเรายิงแม่นยำมากมีคนเข้าพื้นที่ D อีกแล้วเหรอ เฮ้ย มันไม่ยอมลามือง่ายๆว่ะ แต่ผมไม่ค่อยอยากอยู่แล้วว่ะเพราะว่าเราอยู่นานเกินไปเอ้ย อะไรวะ มันยังไม่ตายนั่นน่ะ หายไปแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้ เอ้ย เอ้า <laughs> อะไรวะเมื่อกี้ assist ก็ไม่ขึ้นไม่รู้ อ่ะแต่เราปลอดภัยถือว่าโอเค <laughs> จังหนจังหนอันนี้จังหนจริงโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเติมเลือดก่อนดีกว่าครับ กระสุนมา มอร์ฟีนยาแก้ปวดมี เอาเลยครับต่อไปคือเข้าพื้นที่ E ตามคำสั่งของ squad นะฮะ เราจะเอาพาหนะไปดีกว่าไปวิ่งเล่นกัน เข้าพื้นที่ E โว้ยไป เข้า E คือสบายมากครับไม่มีการยื้อเลยแบบไม่มีเลยเว้ยเงียบมากนะเลยต้องขับมา B ครับเพราะ B เจอยึดไปแล้ว ผมจะลองเป็น Fast and Furious ดูแล้วกันนะครับด้วยการขับฝ่าเลยฮะ สักสักสักสองรอบไหม ดูว่าจะได้ใครหรือเปล่านะครับ ต้องหาเหยื่อผู้โชคดีที่จะโดนเราชน โอ้ย อือเออไอ้นี่ละกันเอาตายก่อนอีก <laughs> เกือบเกือบไปแล้วโอ้ย คือถ้าเมื่อกี้นี่มันลงตอนโดดได้มากกว่านี้หน่อยเนี่ยเราอาจจะโฉบได้แบบสวยๆได้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรมีให้แก้มืออีกหนึ่งรอบ สักรอบแล้วกัน คือถ้าไม่มีสามรอบเนี่ยรอบสามคงจะระเบิดแน่นอนฮะมันคงตั้งตัวทันแล้วนะ เอ็ม จี หายไปแล้ว ยี่ไม่ได้ <laughs> โอเค <laughs> เอาเป็นว่ารอบสามไม่ได้หรอกครับเราไปหาทำอย่างอื่นต่อดีกว่า หาระเบิดยานเกราะไหมล่ะ มีเสียงกำลังเข้ามา สวัสดีครับผมเฝ้ารอตรงจุดนี้มาสามนาทีนะ อะไรวะ ไม่ตาย <laughs> โอ้ย ตอบสนองตอบสนอง กระโดดเป็นสินหงอคงเลย <laughs> โอเคขอบคุณมากเพื่อนอะไรของมันคืออย่างที่บอกไปครับเฝ้าพื้นที่นี้มันนานมากประมาณสามนาทีได้อะไม่มีคันไหนออกมาตรงพื้นที่ E เลยเว้ยส่วนใหญ่ไปพื้นที่ B มากกว่านะครับ เออจริงๆ อาจจะต้องละทิ้งพื้นที่ไปแล้วเข้า B แทนเกียร์สองคันอยู่ในพื้นที่อยู่หลัง B เราน่าจะมีโอกาสในการไประเบิดมันได้นะครับเฮ้ย challenge ไหมล่ะผมมี พี เอส สามดอกไดนาไมต์สามดอก ไม่มั่นใจใน พี เอส แต่ก็ไดนาไมต์น่าจะได้อยู่นะครับ ภาวนาให้มันเนี่ยอย่าเข้าไปในพื้นที่ B ก็พอแล้วเพราะว่ามันจะเป็นการเหยียบจุดนะครับ แต่น่าจะไม่เข้าเพราะพื้นที่ B กำลังมีการแย่งยื้อฝ่ายเราอยู่นะฮะ เอาละ ในยุทโธปกรณ์ที่มีแค่นี้ดูซิว่าจะสามารถระเบิดเกฮาวได้หรือไม่ครับ มีคนแคมป์ยิงหนึ่งจุดด้วย เสียงเพลงมาแล้ว เอาละเว้ยสรุปวันนี้เราจะมารีวิวรีวอลเวอร์หรือจะมารีวิวไดนาไมต์กันแน่วะเนี่ย เริ่มสับสนแล้ว ไม่ไงเล่นแค่รีวอลเวอร์ลูกโม่เนี่ยอาจจะจำเจเกินไปเนี่ยเราต้องมีผสมด้วยเพื่อความมันยังไงล่ะ เออ เอาละ
Sprengladung platziert!
แปะติดแปะติดอยู่
Sprengladung platziert!
Open fire <laughs> เฮ้ยอีกหนึ่งอีกหนึ่ง มันบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับเพื่อนยิงบาซูก้าอัดไป ว้าว <laughs> challenge ผ่านเฉยโอ้โห ยุทโธปกรณ์ที่มีเราปิดฉากกันหมดเลย มาจากไหนวะเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ดแต้มครับใกล้จบแล้วคือตอนนี้ผมสบายใจแล้วฮะ <laughs> เราทำได้เฉยเลยว่ะ ไม่คิดว่าจะได้แต่ก็ได้นะครับ ไม่หรอกเกมมันเจาะเกาะแรงด้วย sector ฝ่ายเราลงมาแต่ก็เหมือนจะไม่ได้ฆ่าใครเลย อย่างน้อยก็ดีกว่าปล่อยไว้ว่างเปล่าใช่ไหมโอ๊ย สวัสดี Panzer ระวังหลังด้วย ผมว่า เอฟ สอง เป็นคนใช้แล้วงั้นเป็น เอฟ สาม ให้แล้วกัน มา ต่อไปนี่คือการรีวิวปืน เอ็ม จี สามสิบสี่ ไม่มีนะเพื่อน นึกว่าไม่มี ตายเลย โถ่ เมื่อกี้ Panzer สี่ยิงอัดไปมันไม่ตายไงหรือเพิ่งเกิดมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เอ้ยแอสเซลนี่วะ อ้าว Panzer สี่มองซะแล้วสามสองแต้มครับสงครามใกล้จบลงแล้วนะฮะ <laughs> จะหนีเข้าพุ่มไม้เดี๋ยวพุ่มไม้ไม่ดึงดูดเลยตายซะก่อนนะครับพื้นที่ B คืออันตรายสุดนะเราจะไปเผชิญนะ Let's go สวัสดีตัวเอง <laughs> ตกใจเลยเลย ไอ้บ้าเอ้ย รอดรอดยังรอดอยู่ได้ด้านในมีกับระเบิดครับรีวิวการเหยียบระเบิดแบบหมอบ <laughs> ทำไปเพื่ออะไรครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันไม่มีจุดหมายเอาอุ้ยมีคน spot ผมแล้วว่ะ แย่ละ มันน่าจะมี spotting scope นะครับหรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะสังเกตเห็นเรา เจ็ดแต้มน่าจะทำอะไรไม่ทันแล้วหรอมั้งเนี่ยหาศัตรูก็ไม่เจอพื้นที่ B เคลียร์นะหากนะครับถอดใจ สวัสดีเคลิอบโอเค แล้วแล้วสงครามนี้ก็จะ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 จบลงด้วยชัยชนะของ สามห้าสามต่อศูนย์นะครับอักษะชนะพันธมิตรแพ้ ครับก็ยังไงซะวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับในสงครามวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างกับปืนลูกโม่ Revolver Mark หกนะฮะหวังว่าได้ชอบในการต่อสู้ของเรานะครับโอเคก็ได้ชอบในสงครามวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงมากๆนะครับแต่ตอนต่อไปอยากดูอะไรแบบไหนคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับในวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณ member ครับที่คอย support ด้วยเจอกันใหม่สงครามคราวหน้านะครับผม